มาดูการ์ตูนกันครับมีการ์ตูนอยู่สองชุดนะฮะเอาชุดเศรษฐกิจเศรษฐกวนโดยเงากันก่อน เป็นการ์ตูนสี่ช่อง นะ หัวฟัดหัวเหวี่ยงหนักเลยหนูโกรธใครมา พ่อเสื้อแดงและหน้าเหลี่ยม ถามลูกหน้าตึง <laughs> บอกหนู หัวฟัดหัวเหวี่ยงหนักเลยหนูไปโกรธใครมา ลูกสาวซึ่งควันออกหูอยู่บอกว่าพ่อว่าไว้ไม่ผิดเลย อีพ่อเสื้อแดงหน้าเหลี่ยมก็ถามว่าพ่อว่าอะไรอะลูก ก็บ้านบางบอนนี่มันกวนโอ้ยกันทั้งพ่อทั้งลูกจริงๆอะค่ะ <laughs> ต่อก็ได้การ์ตูนยาวันจันทร์บัญชาคามิน พ่อสอนลูก อิงดูนี่พ่อจะสอนวิธีดีลกับคนตระกูลอยู่บำรุงให้ ขั้นแรกตบก่อนนั่นแหละ ขั้นสองจูบ จูบสิทำไมไม่จูบ <laughs> อีลูกสาวจูบไม่ลงนะ เนี่ยครับ การ์ตูนก็หยิบเอาเหตุการณ์ ที่วันอยู่บำรุง ไปนั่งนับคะแนนนายกอบจ อยู่ที่บ้านบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง แล้วมีคนเอาภาพไปฟ้องคุณหนูอุ๊งอิ๊งคุณหนูอุ๊งอิ๊งซึ่งบัดนี้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดือดเป็นฟืนเป็นไฟ พี่วันอยู่บำรุงจึงต้องไปพบท่านหัวหน้าอิง ท่านหัวหน้าอิงพูดอะไรหลายอย่างแต่ปรากฏเป็นข่าวแค่นิดหน่อยเท่านั้น วันอยู่บำรุงบอกว่าได้ เดี๋ยวรับผิดชอบเอง ก็ลาออกจากการเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นมาตั้งแต่ยุครัฐมนตรีชื่อชลน่านศรีแก้วหลังจากชลน่านศรีแก้วถูกถีบหัวส่งถูกทิ้งเหมือนกระดาษชำระที่เช็ดตูดแล้วเหมือนผ้าอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งมันไปไม่ใช้ต่อ วันก็ยังอยู่ต่อกับการเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ชื่อสมศักดิ์เทพสุทิน พอเจอครั้งนี้พบกับคุณหนูอิงวันบอกได้วันรับผิดชอบเอง แม้ว่าวันจะไปในช่วงการนับคะแนนปิดหีบไปแล้วไม่มีผลอะไรต่อลุงชาญเลย แต่คุณหนูอุ๊งอิ๊งบอกไม่ได้ค่ะ พี่ทำอย่างนี้หนูจะปกครองคนได้ยังไงคะ วันเลยบอกว่าได้ลาออกจ้ะ แล้วล่าสุดลาออกจากพรรคเพื่อไทยด้วยจ้ะ คงจะทราบกันมาบ้างแล้วแหละว่าวันอยู่บำรุงยื่นหนังสือผ่านกกต.ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นักข่าวตามตัววันอยู่บำรุงกันให้ควัก เมื่อเจอ นะ ก็ขอรายละเอียดเลยว่าเออ ไปเจออะไรมาบ้างอะโดนอะไรมาบ้างล่ะ เรามาฟังกันว่าวันอยู่บำรุงว่ายังไงนะฮะ วันอยู่บำรุงเล่าว่า เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา มันเป็นวันประชุมพรรคเพื่อไทย ก็ประชุมกันตามปกตินะพอประชุมเสร็จแล้วก็ได้เจอกับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ประโยคแรกที่พูดคือ วันนี้พี่มามอบตัวทราบข่าวว่าหัวหน้าพรรคและผู้บริหารไม่สบายใจที่มีภาพของพี่อยู่ในวันนับคะแนนที่บ้านอาแจส ขอเรียนกับหัวหน้าพรรคว่าครอบครัวอยู่บำรุงจงรักภักดีต่อพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดไม่เคยคิดคดทรยศ พี่เองอาจจะคิดไม่รอบคอบคิดไม่ถึงว่ามีภาพของพี่ออกไปในวันนับคะแนนจะทำให้พรรคและผู้บริหารไม่สบายใจ ครอบครัวอยู่บำรุงกับครอบครัวทูปกระจ่างรู้จักมักคุ้นชอบพอกันมาหลายสิบปีที่พี่ไปมันก็เป็นเวลาปิดหีบแล้วนะมันก็สองทุ่มแล้วมันไม่มีผลต่อคะแนนหรอกเป็นการไปให้กำลังใจระหว่างอากับหลาน วันอยู่บำรุงบอกอีกว่าเมื่ออธิบายไปก็ไม่เห็นท่าทีว่าจะมีอะไรดีขึ้น เหมือนพูดกับสักกระเบือ เหมือนตักน้ำลดหัวตอ ไม่มีแตกใบแตกยอดอะไรออกมาเลย วันบอกอธิบายไปก็ไม่มีท่าทีว่าจะมีอะไรดีขึ้นเลย บทสนทนายังมีอีกหลายประโยคที่สื่อมวลชนไม่ทราบ เป็นเหตุให้ผมต้องขอลาออกและไม่อยากพูดอะไรแล้วอยู่ตรงนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ วันนี้ที่ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเพราะเมื่อไม่เข้าตาผู้ใหญ่ท่านไม่แฮปปี้ผมไม่สบายใจ ถ้าไม่ลาออกจากสมาชิกพรรคเวลาพรรคมีกิจกรรมผมก็ต้องไปร่วมงานผมคงไม่หน้าด้านพอที่จะไปเกะกะรกหูรกตาผู้ใหญ่เขาผมก็แค่สสกทมสอบตก แต่ที่สอบตกนี่อย่าลืมนะว่าพรรคเพื่อไทยตกหมดได้แค่คนเดียวในกรุงเทพ พรรคเพื่อไทยต้องกลับไปพิจารณาเอาเองว่านโยบายหาเสียงของพรรคเป็นยังไงทำไมถึงได้สสกทมแค่คนเดียวมันไม่ใช่ความผิดของผู้สมัครเว้ย แล้วก็บอกอีกนะครับว่าคนเราอย่าเกรงกลัวความเปลี่ยนแปลงแต่จงหาทางรอดกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้เพราะชีวิตต้องเดินต่อไปไม่ทราบว่ากรณีของผมเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูตีวัวกระทบคราดหรือไม่ผมเองรู้ว่าผิดก็ไปมอบตัวไปอธิบายความแต่ไม่คิดว่าความผิดจะสาหัสสากรรจ์ถึงเพียงนี้มากสุดก็คงโดนตำหนิเตือนและคาดโทษไม่คิดเลยว่าจะบานปลาย วันอยู่บำรุงยังกล่าวเปรียบเทียบกรณีของตนเองกับนายวรชัยเหมะซึ่งเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายก เมื่อเทียบกับกรณีของตนเองถามว่าใครผิดมารยาทหรือมีคนอยู่เบื้องหลังวรชัยที่มีบารมีมากกว่านายกจึงออกมาพูดได้สิ แต่หากย้อนเวลากลับไปในวันนับคะแนนก็ยังตัดสินใจที่จะไปให้กำลังใจอาแจ๊สอยู่ดี วันบอกว่าคนที่ไม่เข้าตานะอยู่ไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกที่สำคัญตระกูลอยู่บำรุงประจบสอพลอใครไม่เป็นและไม่ขอเปิดเผยคำพูดของนางสาวแพทองธารกระทบไปถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยไหมยืนยันว่าวันที่บอกว่าลาออกนั้นหัวหน้าพรรคก็ไม่ได้รั้งตนเลยและไม่ได้พูดอะไรเลยวันนี้ไปพูดคุยด้วยกันไม่คิดจะลาออกหรอกวันนั้นน่ะคนเราอยากมีตำแหน่งตนเองก็อยากมีตำแหน่งแต่ไม่ยึดติดเมื่ออยู่ไปแล้วไม่มีความสุขจะไปเสนอหน้ายังไงอะ วันยังเปิดเผยอีกว่าวันที่ไปพูดคุยกับแพทองธารนะมีตัวเองมีแพทองธารมีเลขาพรรคและผอ.พรรคร่วมพูดคุยด้วยตัวเองเป็นสสสอบตกมันไม่มีภาษีไม่มีราคาค่างวดตนเองยังทำงานการเมืองต่อไปพรรคใดที่เห็นว่าผมมีประโยชน์ก็ติดต่อมาเพราะว่าตอนนี้เป็นนักการเมืองฟรี ฟรีฟรีแลนซ์ ตอนนี้ยังไม่ได้เล็งพรรคใดยืนยันว่าครอบครัวอยู่บำรุงรักชาติศาสนาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยังไม่ปิดตำนานใจถึงพึ่งได้ยังจะช่วยเหลือสังคมต่อไป ส่วนพรรคก้าวไกลยังไม่มีใครติดต่อมาไม่รู้ว่าตนจะมีประโยชน์กับใครบ้างแต่ยืนยันว่าตนไม่ทิ้งการเมืองอย่างแน่นอน เมื่อถามถึงว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยล่ะ สนใจไหม นายวันบอกว่าก็เป็นพี่ที่รักเคารพ เพราะตนเองมีตำแหน่งการเมืองครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปฏิบัติงานกับนายชวรัตน์ชาญวีรกูล จึงมีความผูกพัน เมื่อสองเดือนก่อนก็ไปเยี่ยมท่านเคารพกันและรู้จักนายอนุทินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ส่วนกรณีร้อยตำรวจเอกเฉลิมที่อยากให้พรรคเพื่อไทยขับท่านออกจากพรรคนั้น วันอยู่บำรุงบอกว่าพ่อยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยแต่พ่ออยากให้ขับออก เพราะความรู้เยอะความรู้ความสามารถไม่ได้ลดน้อยถอยลงท่านจึงยังอยากมีบทบาททางการเมืองแต่ยังไม่อยากได้รับโอกาสทั้งนี้ไม่เห็นคุณพ่อติดต่อกับนายทักษิณมาตั้งแต่หลังการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาทั้งที่ก่อนหน้านี้คุยโทรศัพท์กันบ่อยมากสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน ส่วนจะกลับไปร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่วันบอกว่าเลยไปแล้ว เลยไปไกลแล้วครับ ชีวิตต้องดำเนินต่อ ต้องมาทบทวนตัวเอง ยืนยันว่าจะยังทำงานการเมืองต่อไปขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พรรคเพื่อไทยเคยให้โอกาสตนเองตั้งแต่พรรคพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทยทุกวันนี้ตนเองก็ยังรักพรรคเพื่อไทยรักผู้บริหารพรรคทุกท่านเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่อะ ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่อะ ยังรัก ยังเอ็นดูผมหรือไม่ ผมเองก็ต้องมีทางเดินของผม เมื่ออยู่แล้วเขาไม่แฮปปี้ ผมเองไม่สบายใจก็ถอยดีกว่า ชัดเจนมากครับ ชัดเจนมากครับ